อ่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมผมนายไนท์ KT GAMER เอ๊ะ <laughs> ก็วันนี้ผมจะมา reaction อาจารย์ร่มไม้ <laughs> คิดอะไรอยู่เนี่ย ก็มา reaction อาจารย์ร่มไม้แล้วผมก็ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง โอเค จัดไป
เพลงที่ผมจะร้องให้นี้นะฮะไม่ใช่ผมจะร้องให้คือเพลงที่ผมจะร้องนี้
ขออนุญาตเพิ่มเสียง
เป็นเพลงเดียวที่ผมร้องแล้วก็ด็อกเตอร์ อภินันท์โปษยานนท์อดีต ปลัดกระทรวงมหาดไทยตามหา ไปที่ราชธานีก็ไม่เจอผมก็เลยมาหาที่นี่เจอผม มาอัดเสียงผมไปใส่ไว้ใน YouTube
อัดเสียงลงใน YouTube
คนฟังเพลงนี้ห้าแสนห้าถึงห้าแสนคนครับ
โอ้
แล้วก็มีคนร้องเลียนแบบหลายคน เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก
เชี่ยท้ายจับอย่างเท่
แล้วเป็นเพลงเดียวในโลกที่เพราะที่สุด เพราะแม่ผมร้องให้ฟังตั้งแต่เด็กๆเพลงที่แม่ร้องจึงเป็นเพลงเพราะที่สุดในโลก เพลงนี้ไม่ได้ตามก้นฝรั่งไม่ได้ให้ฝรั่งผูกเนคไทผูกคอแล้วก็ลากให้เดินตามจังหวะ เพลงนี้เป็นเพลง อมตะ
จริงดิ
แล้วก็เพลงเป็นเพลงโลกุตระโดยแท้จริงเพราะ อะไรเดี๋ยวผมจะเผยให้ฟังตอนที่ผมพูดเกี่ยวเรื่องศิลปะ กับ ศิลปิน โลกุตระ
ขออนุญาตครับว่า
เชิญฟังนะครับ ขอโทษนะครับผมไม่สามารถจะร้องตามที่เวอร์ชั่นแม่ร้องให้ฟังได้
อย่างชอบเลย
เพราะเดี๋ยวคนจะหลับกันหมด
อ่ะต่อต่อ
ผมต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ เพื่อปลุกให้ตื่นนั่นคือศิลปะ
อ๋อ แล้วก็ อ๋อ
ศิลปะไม่ลอกเลียนไม่ตามอย่างไม่ตามแบบใครศิลปะต้องเป็นเอกลักษณ์
อืม อืม
ขึ้นน้อ
ไหวไหมครับ กูว่า
ง
ไอ้ใบไม้ข้างหลังมันต้องสักตัวหนึ่งอะ
ขึ้นน้อง ขึ้นน้องเออขึ้นน้องขึ้นน้องเออ
What the fuck? What the fuck is
โอ้ยคือน้องนกปลา
โอ้
คือนาง คือนางนกเปล่า คือนาง
โอ้
คือนางนกเปล่าคือนางนกเปล่า
โห
พี่ไม่ได้ดักเจ้า
แต่กูมาดูอะไรวะเนี่ย
พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้า
น้ำหมด
พี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ไม่ได้ดักเจ้า
ไม่ได้ดักเดา
โอ้พี่ดักแต่น้อง นางนก เขา พี่ดักแต่น้องนางนกเขา พี่ไม่ได้ดักน้องเปล่าพี่ดักแต่น้องนางนกเขาพี่ไม่ได้ดักเจ้าพี่ดักแต่น้องนางนกเขาเหตุไรเอ้ย เฮ้ เฮ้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  เหตุไรเฮ้
พอก่อนครับ หยุดก่อน โอ้ยฆ่ากูที แป๊บแป๊บ ปืน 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 ผีไม่ได้ เจ้าเจ้า ผีไม่ได้ ดักเจ้า หยุด คัด คัด ไอ้สัสเอ้ย